โอเคครับตอนนี้ก็ผม X4STH อีกแล้วก็เปลี่ยนชื่อช่องนะเอาเป็นชื่อช่องเก่าแล้วกันรู้สึกว่ามันไม่เหมือนใครดีนะครับนะตอนนี้ก็อยู่ในเซิร์ฟเวอร์ DarkZ นะครับก็เป็นเซิร์ฟเวอร์แนว WarZ เนาะ เป็นแนวแบบของแท้ครับแนวแท้ดีแมปครับ โอเค นี่คืออะไร ดาบตาม The God เอ้าทำไมกูไม่ได้วะ เอา ไอเทมฟรี เอ้าได้แต่ไอเทมฟรีแต่ไอเทมตาม The God ไม่ได้โอเคช่างมัน เดินลงไปนะครับเดินลงไปโอ้โห ภาพสวยจัด เห็นภาพสวยอย่างนี้แต่ลื่นนะครับนะลื่น นะครับอันนี้คืออะไรอะกล่องเก็บของเหรอ อ๋อ โอเค ทับเชดล็อกไม่เอาอะกลับ spawn ก่อน PAWN โอเค รอไป รอไป เอา นี่ไงโอ้โห โอเค เดี๋ยวเดินลงไปข้างล่างเลย นะครับ เอาเฮ้ยมีระบบเหนื่อยด้วยเหรอ เอ้า กำลังเหนื่อยพักก่อนไอสัตว์เหนื่อยละเอ้า กูโดนด่าเฉยโอเคช่างมันอันนี้คือแจ้งปัญหาแล้วก็ up skill ครับโอ้โห มีระบบแบบนู่นนี่นั่นด้วยนะครับดูดิ โอ้ดูดิ โอ้ว้าวสุดยอดนะครับ โอเค เดินไปเรื่อยๆตรงนี้คืออะไร บอกเลยว่าระบบเซิร์ฟนี้ดีมากนะครับเป็นเวอร์ชัน 1.1.5 นะแต่ระบบโคตรดี ระบบเหมือนในคอมเลย นะครับ โอ้โหดูเมืองดิ คุณดูภาพดิ คุณดูภาพโอ้โหภาพอย่างสวยนะครับโอ้โห โอเคว่าแล้วทำไมกูยิงไม่ได้อาหารไม่มีนี่เอง เฮ้ย คืออะไรอ่ะ คืออะไรอ่ะมันเล่นยังไงอ่ะ โอเคปรากฏว่าผมเล่นไม่เป็นนะครับก็ เซิร์ฟนี้ก็ดีนะมีภาพสวยมากเลย แล้วก็มีระบบ เหนื่อยนะครับ ระบบเหนื่อยพูดง่ายๆคือไม่หิวข้าวนั่นแหละนะระบบเหนื่อย นะครับ ตรงนี้ก็น่าจะเป็น safe zone โอ้ย อ๋อเน็ตผมไม่ได้ครับเน็ตผมกากมันก็เลยเป็นอย่างนั้นนะ โอเคแดกกันแดกโอเค นะครับก็นะข้างบนมีอะไรเอ่ยข้างบนมีอะไร นี่คืออะไรอะ รายการซื้อขายเซิร์ฟ DarkZ รายการเติม GC 1 ราคา 50 ถึง 100 วอลได้ 150 ถึง 300 GC นะครับ 2 ราคา 150 ถึง 200 วอลได้ 450 ถึง 600 GC นะครับแล้วก็ รายการเติมดอลลาร์นะครับราคา 50 ถึง 100 วอลได้ 10,000 ถึง 20,000 นะครับ 2 ราคา 150 ถึง 200 วอลได้ 30,000 ถึง 40,000 นะครับโอเคนะครับรายการอื่นๆหรือราคาอื่นๆสามารถติดต่อได้ที่แอดมินเซิร์ฟนั่นก็คือFacebook Alex Sek จับนะครับโอเคนะครับตามนั้น อ๋อ อันนี้โปรโมทฟรีนะครับโปรโมทฟรีนะส่วนนี้ก็กล่องละ1วอลนะครับอยากได้100กล่องผมก็จ่าย100วอลนะครับนะไม่ต้องไปคิดเยอะนะครับนี่ก็เป็น ร้านค้านะครับนะ เป็นร้านค้านะครับ เชียเหนื่อยบ่อยจังวะ เป็นร้านค้านะครับ โอเคตอนนี้เน็ตผมก็ดับไปแล้วนะครับนะ โอเคก็สำหรับใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับนะ ก็เจอกันคลิปหน้าครับมาดูกันว่าคลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรเนาะสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ
นี่คือช่องที่คุณควรจะกด subscribe ไว้นะครับ subscribe ครับ subscribe สิครับ กด กดครับ กด และเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ